ขออีกคำหนึ่ง เผือกอ้อย
ซื้อซ่อยแด่จ้า
เผือกอ้อย ไปเฮ็ดแนวใดกินนะ
เฮ็ดหวาน เฮ็ดหวานนึ่งกิน
นี่เผือกอ้อยอันที่ซื้อมื้อนั้นเนาะ ซื้อในตลาดลาว ครั้งแรกที่กินคือกัน เดี๋ยวสิผ่าให้เบิ่ง อันนี้มันขึ้นราตรงอันนี้มัน ที่จริงนะตาเต่าอันนี้เฮาก็ปะไปปลูกได้เด้อเบิ่ง สอยไว้ก่อน ว้าว ข้างในสีม่วงสวยมากเลย เนี่ย ที่จริงตาตรงเนี้ยมันสามารถไปปลูกได้ เนี่ย เราจะเฉือนไว้ไปลองปลูกดูก็แล้วกัน เนี่ย สีม่วงสวยมากเลย ว้าว มันอันนี้มากเลย เออ มันบ่เป็นยางเมือกๆ เลยทุกคน เนี่ย ตานี่ปลูกตามนี้ได้ ลง ว้าว มันไม่เหมือนนี้นะ มันคือไอ้จีนบ้านเรานะ เนี่ย เป็นสีเลย จะได้กินไอ้กินดิบสดนะ เพราะมันว่ามันเป็นยางเนี่ย เราก็จะทำการนึ่งนะคะ ซื้อมาแต่วันจันทร์พุ้น แม่บอกว่า ยามใดสินึ่ง นึ่งเถาะ นึ่งเถาะ อยากชิมแล้วนะ ก็เลย มื้อนี้ก็เลยฟ้าวเลิกงานมาเฮ็ด มื้อนี้ก็เลยบ่ได้ไปนั่งเล่นไส ป๊าด ทั้งใหญ่ทั้งยาว ดู เนี่ย เนี่ยทุกคน ใหญ่บ่ จับไปนี่ก็บ่คันเด้ บ่คันนะ เผือกจีนมันสิคันมือยิบๆๆๆ อันนี้มันไม่มี เนี่ย มันไม่มีเมือก มันก็น่าสิบ่คัน เดี๋ยวเราลองเฮ็ดกินเบิ่งเนาะ มา เฮามาหั่นดูข้างใน อุ้ย นี่ สวยงาม นี่ ไม่แพงนะ กิโลละ 20 บาทเอง ถ้าเผือกจีนนี่โล 40 นี่ยิ่งปลายมันแบบยิ่งสวยงามเลย เนี่ยทุกคน เนี่ยทุกคน หั่นแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ปลายมันก็ยิ่งม่วงแบบม่วงชัดเลย นี่ผ่าออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ นี่ล้างเสร็จแล้วก็จะม่วงแบบนี้เลย นี่หั่นเสร็จแล้วก็ประมาณนี้ นี่ก็เฮ็ดตอนแบบนี้ อันนี้คือนึ่งแล้ว คิดว่านึ่งแล้วก็สิไปเฮ็ดของหวาน แล้วอันนี้ที่เป็นชิ้นแบบนี้ก็สิกะแบบว่าสิกัดกินเลย โรยน้ำตาลแล้วก็กัดกินเลยหั้นนะ ก็เลยเฮ็ดสองเวอร์ชันแบบนี้ ที่นึ่งนะคะ นี่ หน้าตาประมาณนี้ นี่ทุกคน เนี่ยทุกคน นี่สีม่วงสวยมาก สุกแล้วนะคะ สุกแล้ว นี่เด้ นี่ สุกแล้ว อ้าว หมากเกาลัดนี่ใหญ่ใส่ส่ำกำปั้น อันนี้คืออันที่เราแกะแล้วก็แช่น้ำ เราก็จะล้างไปต้ม ก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้บ่แม่นมันดำเด้อ อันนี้ก็คือแกะเปลือกออก บ่ได้สอยหั้นนะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเราสอยออกหมดเลย มันจะเป็นเหลืองแบบเนี้ย นี่เนาะ เดี๋ยวเราจะไปต้มทำของหวานกัน นี่ทุกคน เผือกอ้อยกับไอ้เกาลัด มาทุกคนเนี่ย ของหวาน แล้วก็มีอันสาคูพร้อม ต้มสาคูมานำ จะใส่ลงไป ต้มบ่หลาย นี่ ดูสิทุกคน น่ากินมาก นี่ ใส่สาคูลงไปแล้ว ได้เมนูแปลกมานำเสนออีกแล้ว ได้เมนูแปลกมานำเสนออีกแล้วนะคะ เบิ่งหัวหยุ่งหัวหยองเบิด เพื่อสิเห็นแล้วนี่ เกาลัด ของหวานเกาลัด เลิศ มันอร่อยเหมือนที่คิดไว้เลยอ่ะ มันจะมีความหอมเกาลัด นุ่มๆ หวานๆ หวานเนื้อเกาลัดมันจะหวานอยู่แล้ว ครับ อันนี้คือเกาลัดทั้งลูก ลูกใหญ่ ปอกเปลือกแล้วเรียบร้อย มันอร่อยมาก อ้วนกะยอมเมนูเนี่ย ใส่ละตอน เผือกข้อยคือตอนใหญ่แท้ ส่วนอันนี้คือเผือกอ้อย อร่อยมาก เผือกอ้อยก็นุ่ม ต่างกับเผือกจีนตรงที่ว่าไม่มีกลิ่นเผือก สำหรับคนที่ไม่ชอบกลิ่นเผือกนี่ได้เลย แล้วก็เขาจะไม่มีความคัน เพราะว่าตัวเผือกอ้อยนี่ มันสิบ่มีเมือกยางเวลาเฮาฝาน อันที่เด็ดก็คือเกาลัด แซ่บแฮง อร่อยมาก กินหมดนี่อ้วนตายพอดี อีกคำหนึ่ง หวานหอม ละมุน นุ่ม หยุดบ่ได้ ขออีกคำหนึ่ง แบบเหมือนได้ขึ้นสวรรค์ มันเลิศมาก อันนี้มันหน่วยใหญ่แฮง ข้อยก็อยากให้ซุมเจ้าเห็นว่ามันเป็นเกาลัด ขออีกคำหนึ่งเนาะ อร่อยแฮง อร่อยมาก ฉันนอนหลับไหมเนี่ย เขาจะไม่ฝันลุกมากินทั้งคืน แซ่บแฮง มันอร่อยแบบบอกไม่ถูกอะทุกคน นี่ มีแต่ลูกใหญ่ๆ คือแบบ คือแบบเนื้อเกาลัดมันจะมีความหวานในตัว มันจะมีความหอมหวาน นุ่ม มันหวานในตัวอยู่แล้ว บัดนี้พอเฮามาถืกน้ำกะทิ มันสิหอม หอมกะทิแล้วก็มันๆ นิดนึง